อ้ายเพิ่นก็มีแผนสิมาอีกอยู่บ่คือไปใด
น้องเพิ่นได้มาก็มา
โอ้เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่าวเสริฐทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเสริฐก็อยู่ทางนาสาวพันธุ์อีกคือเก่าเนาะ ก็คือบ่าวเสริฐได้ถ่ายคลิปก่อนถ้า เอฟ ซี ท่านใดติดตามก็จะได้เข้าใจเนาะคือบ่าวเสริฐก็เป็นคลิปที่สอง ที่ได้โอ้ลมกับอ้ายเพิ่นที่ได้มา หาสาวพันธุ์ได้มาลิ้นเนี่ยเนาะอ้ายเพิ่นก็ได้รู้จักได้มาลม กับสาวพันธุ์ก็ได้เป็นเดือนแล้วล่ะอ้ายเพิ่นว่าเนาะ ถือว่ามื้อวานนี้มีโอกาสดีก็ได้มา กับทางสาวพันธุ์หรือว่าพ่อน้องโคน่าก็ได้ไปหับอ้ายเพิ่นอยู่ทางมุกดาหารเนาะ ก็ได้มาพี่ละมาทางไห้ทางนาสาวพันธุ์พี่ละมื้อนี้ก็อ้ายเพิ่นก็ได้ขุด ห้องน้ำ ขุดขุมห้องน้ำที่จะเอาแท่งลงถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่มืออื่นตามอ้ายเพิ่นว่าก็ได้เอาแท่งมาใส่ แล้วก็สิได้ถมไว้เนาะถ้ามีเวลาพอแล้วก็สิได้ ก่อไว้เนาะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าสบายด
เจ้าสบายดีเจ้าเจ้า
ีสบายดี โอ้ยสบายดีทั้งสองคนเลย โอ้ นี่ก็ขุดห้องน้ำมื้อนี้
โดย
คือวันแรกมื้อเดียวเนาะสาวพันธุ์
โดย
โอ้
เอาได้มือเดียวนี่
อ้ายเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่บ่อ้าย อืม ว่าเคยเฮ็ดคือกันเนาะ
โดย
แม่นก็ถือว่าสร้างมากับเพิ่นเองเนาะ
อืม
เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่เก่งน่ะเนาะ
โอ
โอ
ก็พอได้
้
้
โดยโดยโดย
พอได้ใช้
แต่ก็พอเฮ็ดพอแก้ขัดได้เนาะ
พอแก้ไข
อืม
ถ้าว่าจำเป็นอหลีก็พอแก้ได้ทุไทยได้เนาะ
แม่น
โดย
อืม
อ๋อ
ถือว่ามื้อวานนี่สะพันไปหับอยู่มุกดาหารบ่สะพัน
คือ
โดย
โอ้ นะครับ
อยู่มุกดาหารหับอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
พอน้องโคนะ
เจ้า
ไอ้ก็พอน้องโคนะบ่คือไปได้
โดยไปทางศาสนา
ไปนำกัน
อืม หักอ้ายเพิ่นก็มีแผนสิมาอีกอยู่บ่คือไปได้
น้องเพิ่นได้มาก็มา
โอ้
โอ้แล้วแต่น้องเพิ่นบ่
แม่นแล้วแต่น้องเพิ่น
โอ
ถ้าน้องให้มาก็คือมาเนาะ
้
แม่น
หากถ้าว่าเว้าเฉพาะอ้ายนี่ก็ ก็สิอยากมาอยู่เนาะ
อยากมาอยู่
โอ้ถ้าว่าน้องพันธุ์ว่าโอเคมาได้ถือว่ามาอีกรอบสองได้
<laughs> โอ้
โอ้ อันทั้งน้องพันธุ์ได้สว่าในไรจ้ะ
ถ้าว่าอ้ายอยากมาดินมาเที่ยวเองก็มาได้
โอ
มาให้มาอ้ยู่
มาได้เนาะ
มาได้เนาะ
โดย
มาดินมาเที่ยวเนาะ
อืม
โดย
ถือว่ามาสัมผัสอากาศอยู่เมืองลาว
โดย
แม่น
ถือว่ามาเถอะนาสะพันเป็นผู้นำเที่ยวเลยบ่นี่
<laughs>
พอมาฮอดนี้ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสเนาะ อยู่แต่ไสอยู่แต่นา
โดยแม่นแหละอยู่แต่นั้น
ถือว่าอ้ายเพิ่นมาที่นี่นี่สะพันยังพันพาไปเที่ยวทางใดบ่
ยังบ่ได้พาทางไหนไสเลย
โอ้ ถือว่าพาอ้ายเพิ่นมาลินอยู่ไร่อยู่นา
โดย
อืม ครับขอโทษทำอ้ายเพิ่นมาลาวนี่ก็บ่ได้มีแผนจะไปเที่ยวทางใดเนาะ
ก็บ่ทันได้ไปไส
โอ
<laughs>
บ่ได้ไป้ไส
ท่านได้ไปใส่
คือจุดเป้าหมายหลักๆก็คือมาหาสาวพันธุ์นี่แหละเนาะ
แม่
โอ้โดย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 
มาสะพานโดยเฉพาะเนาะ
โดย
หลัก ก็เลยบ่อยากไปทางใดบัด
โดย
<laughs> ก็แม่นความเราอยู่ดอกเนาะ บ่อยากไปคือว่าแหละเเพราะว่าถ้าเรามาเที่ยวจุดใดก็คืออยากอยู่บ่อนหั้นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
นอกจากไปเอา ถ้ามีเวลาอีกหลายๆมื้อก็ไคอยู่นะเนาะ
โดยโดย
ก็สิไปคือว่าแหละก็อยากไปหาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ นี่ก็เวลามันก็สั้นหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
มาได้แต่สามมื้อบ่อ้าย
แม่น
ครับ
หากถ้าเฮ็ดพาสปอร์ตทั้งพุ่นนี่ค่าใช้จ่ายหลายคือกันบ่อ้ายคือแบบใด
ยังบ่ทันรู้
อื
โอ
ม้
บ่ทัน
ยังบ่ทันรู้ยังบ่เคย
ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
ติดต่อเนาะยังบ่เคยเฮ็ด
โดย แม่น
อืม คือว่าได้มาเทื่อหน้าก็สิเฮ็ดพาสปอร์ตมาแหล้วเนาะ
โดย
บางเทื่อได้ไปเที่ยวหลายมื้อ
ว่า
แม่นพาสปอร์ตนี่ก็สิอยู่ได้
ฮอดรถนั่นนำเนาะ
เดือนหนึ่งพอได้เนาะ
ยังสิข้ามได้สำบายเนาะ
โดย
โอ้ รถรถเป็นรถมันบ่แม่นชื่อตัวเองอะนะก็สิไปโอนด้วยกันจังซี้เฮ็ดพาสปอร์ตรถเฮ็ดพาสปอร์ตคนได้
อืม โดย
โอ้
แต่รถเจ้าของบ่ได้สิสำบายแหน่มันค่าใช้จ่ายก็สิลดลงนำเนาะ
โอ้
โดยแม่นอยู่
โดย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  ถือว่าถ้าโอนชื่อรถ ถือว่าโอนหนังสือรถที่เป็นชื่ออ้ายเลยรถต้องมีพาสปอร์ตมาได้เนาะ
แม่น แม่น
โอ้ คือคุมื้อนี่จะเฮ็ดพาสปอร์ตให้รถก็เฮ็ดบ่ได้บ่อ้ายคือแบบ
เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าบ่ทันได้เปลี่ยนบ่ทันได้โอน
โอ้ยังบ่เป็นชื่อเจ้าขอืง
อ ม
แม่นบ่ชื่อเจ้าของตัวเอง
โดยโดย นั่นก็เป็นชื่อชื่อ
โอ
คันสมมุติว่าเป็นชื่อลูกชื่อเมียจั่งซี้ก็ยังข้ามบ่ได้เมียตาย
้
อืม
จั่งซี้ก็ข้ามบ่ได้มันต้องได้
โดยโดย
โอ้ ก็ต้องได้โอนเนาะ
ต้องได้โอนเป็นชื่อตัวเองเลย
โอ้
โดย
จึงเฮ็ดพาสปอร์ตให้รถได้เฮ็ดให้คนได้เนาะ
แม่นโดย
อื
ข้ามได้เลย
ม
ต้องแล้ว
ถ้ามีรถตัวเองมาก็สิสะดวกในการไปการมาอ้ายเนาะ
โดย
อืม คือว่ามาเทื่อหน้าก็คือสิ มาเองบ่หรือว่า
ไปสิ ไปหาคือเก่า
หาคือเก่าเนาะ <laughs> ที่ว่ายังยังบ่คุ้นกับเส้นทางเนาะ
โดย
<laughs>
คัน
โดย
เพิ่นแม่นเมียนเอาไว้นี่เมียบ่ทันถืออยู่เดะ
โอ
อื้
โดย
ม
คำปะนี่แม่นเมื่อบ่ได้เนาะ
แม่น แต่มันปะทิ่มนี่ก็บ่เมียบ่ได้นี่นี่ย่างว่า
โอ้ ท่านละให้ทั้งพ่อน้องคนหน้าปะเลยซะ <laughs> ให้เพิ่นอยู่พี่เลยเนาะ
โดยโดย
มอบให้เพิ่นเลยแหล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นผู้เป็นผู้นำซะเนาะ
โอ้ โดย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 
เพิ่นเพิ่น ว่าไว้ก็สิอยู่ตัวไปบ่เป็นเนาะ
โอ้
โดย
โดยโดย
ไปบ่เป็นเด้
โดย ทั้งสาวพันธุ์ก็มีแผนสิไปเที่ยวทั้งบ้านอ้ายเพิ่นอยู่บ่คือแบบใด
อันนี้ก็
แต่คิดไว้อยู่ว่าติ
เออคิดไว้อยู่บ่
ก็คิดอยู่ก็มีโอกาสก็สิว่าจะไปเที่ยวเบิ่งอยู่
โอ้
อื
โอ้ก็คิดในใจอยู่เนาะ
ม
โดย
ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาว่างๆก็จะไปเที่ยวลิ้นบ้านอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โอ้ครับขออนุญาตนำหักได้ได้คุยกันอยู่บ่ว่าสิอยากอยากไปเพิ่นนี่
ก็ ก็ทำได้แล้วคุยกัน
โอ้ยังบ่ทันคุยกันเนาะ
ยังบ่ทันได้คุยคิดไว้ซื่อเนาะ
มีแต่ชาวพันธุ์คิดไว้ผู้เดียวซื่อๆเนาะ
โดย โดย
โอ้
ถ้ามีโอกาสอะ
แม่นครับท่านอ้ายก็ยินดีที่จะให้ไปคือกัน
โอ้ยยินดีเนาะพาไปมื้อใดก็ได้
โอ้
เดี๋ยวพาไปเที่ยวอยู่
โอ
ทางไทยเราก็ ถึงว่าบ่แตกต่างกัน
เพราะว่าแต่เราไปไทยก็เรามีไปทำงานเราบ่ได้เคยไปเที่ยวไส
อ
โอ
นะไปืแต่เราก็
้
ม
มีแต่ไปทำงานอย่างเดียว
โดยโดยโดย
คือสะพันก็เคยไปเมืองไทยอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าบ่เคยไปเที่ยวทางใด
โดย
อืม ถ้าแบบถ้าว่าเรามีเวลาว่างไปนำอ้ายเพิ่นนี่ก็คือสิมีเวลาไปเที่ยวหลายๆเนาะ
โดย
อืม โดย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  บ่ต้องคนหน้าก็สิไปนำสาวพันอยู่บ่นี่
ก็
<laughs> ก็ไปนำกันนี่คือกัน
<laughs> เขาก็สิไป เอ่อมองๆข้างๆอันลอยๆไปย่าหรอกนะ <laughs>
คนเคยไปนำกันก็ไปนำกันคือเก่า
ก็ม่วนได้เนาะไปกันเนาะ
แม่นแม่น
ม่วนคือว่านะ
อยู่แถวร้อยเอ็ดก็มีบ่อนท่องเที่ยวอยู่บ่อ้าย
มีอยู่ดิมี
โอ้มีคือกันเนาะ
มีหลายอยู่
มีน้ำตกอิหยังมีบ่
ก็มี
โอ้ ก็มีบ่อนท่องเที่ยวหลายอยู่เนาะ
ก็มีอยู่พอได้เที่ยวอยู่
โอ้โดยโดยโดย
ไปเที่ยวกันมันก็เจ้าเฮ็ดเอาเองก็ได้เนาะเนาะท่องเที่ยว
<laughs> เฮ็ดได้
อืม
แล้วเจ้า
เองดิ
นี่ธรรมธรรมชาติก็บ่ค่อยจะมีดอกว่า
โอ
ธรรมชาติ้แบบตกธรรมชาติ
ต้องอยู่ทางที่ทางมุกดาหารทางไอ้ทางไอ้ ที่เขามุกที่หลาย
อืม
โอ้
ทางอุดรก็หลาย
เฮ็ดเอาบ่
มันก็บ่ไกลกันครับเลยก็ได้กันอยากไปเที่ยวน้ำตกน้ำหยังก็
โดยโดย
ไปได้อยู่เคยไปอยู่ทางอุดรทาง
คือ คือเพิ่นว่าคำชะโนดคำชะโนดนี่ไกลกันบ่อ้าย
ก็บ่ไกลกันคำชะโนด
คำชะโนด
จากร้อยเอ็ดไปกัน
มันอ่าเป็นจั่งใดคำชะโนดเป็นที่ท่องเที่ยวบ่
เป็นที่ท่องเที่ยว
โอ้
ที่ท่องเที่ยว
อืมอันนี้เราก็หาก็ได้ยินนี่
อืม
เพราะว่าเห็นคนลาวเพิ่นมักมักไปเที่ยวหั้นนะเพิ่นน่ะไปเที่ยวคำชะโนด
เป็นที่ท่องเที่ยว
โอ้ คือก็ไปก็บ่ใช้เวลาโดนบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ อืม
ประมาณ หลายชั่วโมงคือกันนะเนาะ
คนหลาย
แล่นแต่รถ
คนมันหลาย
แล่นรถไวช้าเนาะ
คนหลายก็ธรรมดา
คือว่า
โดยโดยโดย คือสะพันไปเฮ็ดเวียกแต่กี้อยู่หม้องใดจ้ะสะพัน ไปกรุงเทพพุ่นแล้วบ่
ไป บ่แถวปทุม
โอ้
โอ้แถวปทุม
ปทุมธานีนี่
ปทุมธานี
โดย
โอ้ ใกล้ๆกรุงเทพพุ่นน่ะเนาะ ใกล้ๆกัน
ใกล้กันบ่
ใกล้เนาะ ก็ตีว่ากรุงเทพแหละแต่มันก็ต้องก็ต่อกัน
ต่อกันเลย
อื
แม่นเนาะ
ม
ไปส่งขนมกับไปส่งที่แถวนั้นได้กี่ก็ได้แถวนี้
แม่น ลาไปกรุงเทพก็ออกมาส่งไปรังสิตประมาณนี้ปทุมธานีกรุงเทพเนาะ
เนี่ย ต่อกันไปเบิดแล้วซุมื้อนี้
แต่กรุงเทพเราก็บ่รู้ว่าอยู่บ่อนใดไปเมืองไทยหลายปีอยู่ก็
ยินดอกของเทพจุด
แม่นก็มีแต่จุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้ซื่อเด้
ไปกรุงเทพอะเนาะ
โดยโดยกรุงเทพ
กรุงเทพอีหลีกับวงเวียนใหญ่นี่ล่ะ
วงเวียนใหญ่บ่
แม่น
ไอ้ไอ้ที่ไอ้หยังวะ
อนุสาวรีย์เป็น
ว่า เราเราไปจอดรถทัวร์ลงอ่ะเออ
รามสิต
แม่นบ่ชิในกรุงเทพบ่
บ่
บ่แม่น
แม่นบ่แม่น
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นกรุงเทพคือเก่า
แม่น
คิวรถมันเป็น
อืมหมอชิตนะเคยเคยไปลงหลายรอบอยู่แต่บ่รู้ว่ากรุงเทพอยู่หั่นบ่นะ อนุสาวรีย์เนาะ
อนุสาวรีย์กรุงเทพ วงเวียนใหญ่
โอ้
โดยโดย
นี่เรามีแต่ว่าไปกรุงเทพเนาะครับ
โดย
ก็จักหม้องใดบัดนี้แม่นบ่ตุจัน
แฮ่ เออ
อืม ขอโทษนำอ้ายเพิ่นหักชื่อเสียงยังบ่ทันรู้เลยอ้ายขอโทษนำชื่อไปได้ว่า
คือจำรัด
โอ้จำรัด
แม่น
โดยโดยโดย บ่เสิร์ชก็ได้ทายอ้ายเพิ่นสองเทื่อแล้วล่ะ
แม่น
<laughs>
ยังบ่ทันรู้ชื่อเพิ่น
โดยหากรู้ตอนนี้เนาะ
เออแม่นๆ
ได้ถามกันแบบนี้
อยู่ร้อยเอ็ด
ขออนุญาตถามเพิ่นโอ
แต่อันนี้ก็ยังบ่ได้เคยถามจักเทื่อเลย
ใจเกิน้ร้อยครับ
ว่าอยู่ร้อยเอ็ดอ้ายเนาะ
แต่ก็ต้องสิว่าแม่น
แม่น
อืม ถือว่ารู้จักกับสาวพันธุ์นี่ก็ ฮอดเดือนแล้วเนาะ
ก็สิลาวๆนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้
ฮอดบ่อ้ายเดือน
มาคุยกัน
ประมาณเดือนเนาะ
แม่นประมาณเดือน
อืม
ว่าบ่เห็นหน้ากันจักเที่ยก็ว่าก็เห็นแต่อยู่ในคลิปในหยัง
โอ
มันก็เห็นมื้อนี้ล่ะ
<laughs>
้หากเห็นมื้อนี้แบบเห็นแบบตัวจริงเลยเนาะ
โอ้
เออโตจริงเลยโตจริงเสียงจริงได้มื้อนี้
กับอยู่ในกล้องนี่อันใดงามกว่าจ้ะ
อืม
อันนี้แล้วเนาะ
โอ้
อืม
ได้มาไกลสิบ่จักว่า
เห็น เออเห็นเห็นตัวจริงงามกว่าอยู่ในกล้องเนาะ
แม่ เออ
โดยโดยเข้าใจว่าไว้แล้วก็
ตอนคุยกันได้สะอาดบ่ได้เปิดกล้องวิดีโอคอลหากันบ่
ก็ก็เปิดอยู่ก็เปิดอยู่
โอ้ก็เปิดอยู่เนาะ
อืม
แม่น เปิดแล้วก็แล้วก็ยากงานหลังการเนี่ยงานงานหลาย
แม่น แต่ก็บ่ค่อย
บ่ค่อยมีเวลาปานใด
คุยปานใดดอกเนาะเบิ่งเนาะ
คือสาวพันธุ์เพิ่นก็ค่อนข้างมีเวียกหลายเนาะ
แม่นเวี
แม่น
เพิ่นเป็นคนขยัน
ยกหลายแหน่ก็เลยบ่ได้ลงมาเลย
แม่น
ไปเบิ่งกันนะ
<laughs>
มาพ้อห้องน้ำก็บ่ทันมีห้องน้ำปานใดใช้ก็เลย
โอ้โดยโดยโดย
คนห้องน้ำน้ำก็น่าว่าซั่น
โดย
ที่ว่ามาก็ บรรยากาศทางลาวนี่ก็เป็นบ่ได้ซะ
อืม
บรรยากาศดีกว่า
อื
บรรยากาศดีลม
ม
ลม ลมดีบรรยากาศดี
อื
หาบ่ได้บรรยากาศบรรยากาศ
<laughs>
อยู่บ้านเขาเจ้าเกตเบิด
โอ
โน่นๆสูงๆเขาเจ้าเกตเป็นให้เดียวกันเบิด
้
นากันมันบ่เป็นบรรยากาศแล้วมันเป็น
โอ้คือเป็นไฮน้อยไปซี่นังพุ่นนี่
บ่
บ่อยากเห็นแหล้วเนาะ
บ่มีสูงปานนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดไล่ลงใส่กันเบิด
ให้หน้าน่ะ
แม่
บ่อยากมีให้โน่น
บ่มีให้โน่น ถ้ามีบ่โน่นนี่นี่รถเขาเจ้าตำมาเดียวไล่เฮลงมาใส่ไปเลย
เขาเฮ็ดให้แล้วก็ เนียนคือกันแล้วที่เป็นหน้ารองอะเนาะ
แม่น
เก็บน้ำได้เฉย
คือทางพุ่นนี่เป็นชลประทานหลายอ่ะเนาะ
แม่นเป็นที่มันทางเขาเจ้า
เฮ็ดนาแซงเฮ็ดนาปีนี่สะดวกและเอาน้ำเอาหยังนี่เนาะ
แม่น
นาปังก็เป็นมาเขาเจ้าเฮ็ดทางถ้ำเขาเจ้าเฮ็ดนาปัง
อืม
นาปังได้แต่ได้นาปัง นาปังนี่นาปีนี่บ่
บ่นาปีต่างหากนาปังนาปังก็
เอาหน้าปัง
แบบนาปังนาแซงนี่บ่
นาปังก็เฮ็ดยามนี้ล่ะ
นี่เขาเฮ็ดนาแล้งเนาะ
โอ้นาแซง
หน้าแล้ง มันมีน้ำได้จังนั้น
โอ
มีคลองเขาเจ้าก็หว่าน
โดยโดย นาแล้งนาปัง
รถปั่นปั่นแล้วก็หว่านได้เลย
อืม
นาปังเป็นบันแต่น้ำแต่ตมเราก็ลุกคือตกกานี่ล่ะ
โดย
คือเฮ็ดนี่เอาน้ำเพิ่นก็มีค่าใช้จ่ายคือกันบ่
ก็มันบ่มีเด่นเป็นน้ำชลประทานน้ำน้ำหลวงน้ำเขาเจ้า
โอ้
บ่ใครมีบ่มีบ่มีเสียเงินดอก
โอ้บ่ได้เสียเงินเนาะ
โดย
ขอเพียงแต่เราขยันแหละเฮ็ดได้ตามสะ
แม่นก็ขยันเฮ็ดเอา
โอ้ โดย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 
น้ำคลองหลวงเนาะ
น้ำหลวงน้ำเขาเจ้าเฮ็ด
อืม
เจียนเฮ็ดหยังก็ของหลวงเบิดเอามาใช้ ให้ราษฎรใช้
โดย แต่แต่ขยันปลูกเนาะ
แม่นขยันปลูกขยันหา
ขยัน เฮ็ดคือว่าเนี่ยหากก็พอเฮ็ดอยู่ไปนั่นเนาะพอ
แม่น ถือว่ากับสาวพันธุ์นี่ถูกต้องเลยเนาะ สาวพันธุ์เพิ่นเป็นคนขยัน
<laughs> แม่นเป็นคนขยัน
แม่น
เกี่ยวกับอันน้ำก็เด้ <laughs> โดย
แม่นน้ำก็สะดวกคือ คือยินสาวพันธุ์เพิ่นปลูกมักแตงบางหยังบ่
โดย
อยากปลูกหลายบัดน้ำบ่หลายเนาะ
โดยอยากปลูกหลายก็น้ำบ่มี
โอ้ ถือว่า อยู่บ้านอ้ายเพิ่นนี่โอเคน้ำเรื่องน้ำเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
น้ำหลาย
ถ้าว่าบุญฮอดยอดเกี่ยวกันถ้าเป็นเนื้อคู่กันก็ดีคือกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าสิได้สะดวกนะ
อืม
ถ้าน้องพันธุ์เพิ่นไปปลูกหมักแตงอยู่พุ่นก็สิได้ขาย
แม่น เพราะว่าน้ำ
<laughs> ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ก็มันเข้ากับผู้ดุเลยของแบบนี้นะ
แม่น กับผู้ดูแลแม่นได้พี่น้องเอ้ย
แม่นเข้ากับผู้ดุเนาะ
คือสาวพันธุ์เพิ่นก็คือว่าเฮ็ดนาแรกเพิ่นก็ปลูกหมักแตงต่อ
แม่น
อืมคือปลูกหมักแตงก็ขายไปได้สาวพันธุ์แบบขายส่งบ่หรือแบบแนวใด
เราก็ไปนั่งขายตามตลาด
โอ้ถือว่า มันได้
ถ้าเราไปนั่งขายเรื่อยมีค่าเราก็ไปส่งเขา
โอ
โอ
ส่งตาม้
้
ที่แรกเราก็ไปนั่งขายก่อน
มีแม่ค้าติดต่อเนาะ มีติดต่อมีบ่อนส่ง
โดยถ้ามีค่าติดต่อเราก็มาหน้าเราก็ไปส่งเขา
จ้า
หมายก็ว่ามีผู้รู้จักกับเราเนาะ
โดย
โอ้ขายส่งหักราคาก็บ่คือกันแล้วบ่
ราคาก็คือกัน
บ่ยันแบบเราขายยอมแบบนึงขายส่งแบบนึงหรือว่า
ขายง่ายก็สมมุติราคาส่งละสิบก็ราคาส่งก็ส่งละสิบคือเก่า
โอ้โดยๆโอ้ยสุดแล้วแต่แม่ค้าผู้จะขายไปขายต่อบ่สิเนาะ
โดย
อืมโดย ทั้งพุ่นกับปลูกคือกันมาหรือมีแต่เฮ็ดนาปลูกมีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียวบ่
<laughs>
บางบางบางคนก็ปลูกบางคนก็บ่ปลูก คนไกลน้ำเขาเจ้าก็ปลูก
อืม
โดย
อืม
ไกลน้ำ ก็เฮ็ดนา
คน
ให้อ้อยเฮ็ดให้มัน
แต่ส่วนยากกับคน
เฮ็ดกรีดยางไปซั่นดอก
โอ
มีให้ยางให้ปาล์มให้อ้อยให้มันเลย
้ ก็ติดตามผู้ดุคือกันเนาะทางพุ่นก็เนาะ อืม
ส่วนมากก็ยางน่ะหลายยาง
โดย
โอ้ โดยโดยโดย
สวนยางนี่หลายเลยล่ะอยู่
อย่างเด้
แม่น
บ่มีเขามีหยังบ่อ้ายคุณมีบ่
เขาที่
บ่เขาหมายถึงว่าภูเขานี่ แบบภูไอ้จังไดล่ะไอ้เหี้ย
ภูภูเขาเขาเหรอ
ภูเขาเนาะเขาเนาะ
อยู่เมืองลาวนี่ภู
อืมเขาใหญ่ประมาณเนี้ย
ภูเขาอะนะภูเขา
โอ้ภูเขาน่ะโอ้ย
แม่น
แม่น
มีบ่มีบ่
อยู่พุ่นบ่ใครมีเด้
บ่มี
โอ
บ่แม่นอยู่เรศบ่ใครมีภูเขา
้ บ่ค่อยมีเนาะ
ร้อยเอ็ดนี่บ่มีเนาะ
บ่มีมีมีเลยบุรีรัมย์ไปพุ่นล่ะ
อืม
บุรีรัมย์ศรีสะเกษมี
อื
แม่นเพราะว่า
สิมาทางพี่ก็แม่นมุกมุกดาหารมี
ม
โดย
อืม
อยู่เรศบ่บ่มีภูเลย
อยู่ร้อยเอ็ดมันอยู่กลางเนาะ
แม่น
อยู่กลางเลยบ่มีภู
มีภูเลยล่ะกัน
อืม
โอ้
แม่นบ่มีเลยเดี๋ยวไป
โดยโดยโดย
สงสัยสิก็บ่ได้ค่อยบืนดอกถ้าบ่มีภู
แม่น
ถ้ามีฮักก็คือสิสมหวังบ่บ้านใดบ่มีภู
เนาะ
มันมีแนวขัดเนาะ
แม่น บ่มีแนวกั้นอีกนึงก็บ่ได้ปีนเด้
จังว่าเป็นแต่สมหวังอยู่มันบ่มี
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้ปีนผาเด้อ้าย
ภูกัน
แม่นแม่น
มันบ่มีภูกันบ่
แม่น
ถือว่าอ้ายเพิ่นกับสาวพันธุ์นี่แสดงว่า สมหวังเลยจ้ะบ่บ่ลงคนน่ะ
แม่นแม่นสมหวังแน่กว่าคู่นี้นะ
บ่มีแนวกั้นแม่นบ่
บ่มีแนวกั้น
อืมมีภูเขากัน้ก็สิสมหวังอยู่
โอ โดยโดยโดย
มีภูเขากั้น ก็อวยพรอย่างนั้นแหละคิด
แม่นๆถือว่าก็ดีใจนำเนาะคนน้องคนน่ะที่อ้ายเพิ่นมาฮอดมาถึงทางพี่ละทางบ้านสาวพันธุ์พี่ละ
ให้เพิ่น แม่น โดย แม่น
อืม สาวพันธุ์นี่จ้ะมีความรู้สึกแบบใดที่อ้ายเพิ่นมาเล่นฮอดบ้านฮอดเรือน
รู้สึกก็ดีใจอยู่ที่อ้ายเพิ่นมาดินนำ
อื
อืม
ม
ก็ดีใจหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
ที่อ้ายเพิ่นมาเล่นมาเที่ยว
แม่น
โดยถ้าเพิ่นมาดินมาเที่ยวบ้านเราก็คือดีใจเพิ่นเนาะ
อืม โดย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  มาเล่นมาเที่ยวมาฮอดจอดถึงเนาะ
โดย
ว่าทางสาวพันธุ์ก็มีแผนสิไปอยู่คือกันเนาะพ่อน้องคนละ
ปลอดภัย <laughs> โดย
โอ้
แม่นไปอยู่คือกัน
คือทางอ้ายเพิ่นก็ว่าสู่พังแล้วว่ายินดี
โดย
มื้อใดก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
ได้ก็ได้
<laughs> แต่แล้วแต่ทางนี้
แม่น
แล้วแต่
ที่
และ
ทางนี้
ได้คิดเนาะ
และแต่
แม่น
ว่าสิไปมื้อใด
แล้วแต่ทั้งพี่พร้อม
แม่น
โดย
พร้อมก็ไปเที่ยวได้
โอ้ทางอ้ายนี่มื้อใดก็ได้
มื้อใดก็ได้
โอ้บ่ได้ค่าหยังเนาะ
<laughs> เราหมกแตงเราห่วงหมดแล้ว <laughs> สะพัน
โอ้ ไอ้นี่มันรับสาพันหาบักแตงใหญ่เอาบักแตงไปต้อนอ้ายเพิ่นเลยวะ
โดย แตงห่วงพุ่นแหละ เพิ่นสิได้มีเวลาไปในช่วงนี้ก็โอ้กึบแล้วเพิ่น
เลยเลยเลย
ข้างก็ยังไปตัดมันเลือก
อ่า
โอ้
ตักข้างก็ยังบ่ทันได้แล้วเพิ่น
หาตัดได้สองรถนึง
โอ้หักพ่อขึ้นข้างแล้วบ่ทอนบักแตง
อืม
ก็หาความใช้ ตั้งนอตั้งเบี้ยนะ
อืม
โอ้หากระตั้ง ตั้งเบี้ยอีกจักทิศหนึ่งเนาะ
ตั้งนอตั้งเบี้ย
อืมอีกจักทิศหนึ่งก็คือสิพอขึ้นข้าง
เพราะว่าให้ในห้องก็ใส่สามสี่ดังรถไถ
โอ้ก็ใช้ปุ๋ยคือกันบ่ปลูกแตงก็
ใช่
โอ้ใช้คือกันเนาะ
อืมโดยโดย
โดยโดยโดย
ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยบ่ได้กินมันบ่งาม
อ่า เลย อันขอโทษได้ไหมคือห้องน้ำสาวพันนี่อ้ายแบบบริการเลยนี่เนาะหรือว่าให้พ่อน้องคนหน้าบริการ
มอบให้พ่อคนหน้าล่ะ
โอ้พ่อน้องคนหน้าจัดการให้เลยเนาะ
จัดการให้เลย
หากมีแผนว่ามื้ออื่นสิไปเอาแท่งมาลง
อืม
โอ้โดยโดยโดย
มาลง
สิเอาแท่งมาลง
โดย
โดยโดยครับครับตอนนี้นี่มีแผนสิไปไสต่อสะอายนี่
มันก็บ่ได้ไปไสดอกทาน ไปไสไปบ่
<laughs>
ยังก็ยัง
ว่า พา ทีมงานพอหน้าไปกินหมูกระทะ
โอ้โอ้กินหมูกระทะเนาะ
โอ้
โดยโดย
หรือว่าพาทีมงานของของคนหน้านี่กินหมูกระทะทางเชโน่พุ่นแหละเนาะ
โดย
โดย
อืมอาสาทางบ่เสิร์ชกับคนของคนหน้าก็สิบ่รบกวนซะเนาะ
โดยโดยโดย
ก็ย่านว่าเวลาเฮามันก็ค่อยค่ำเลยล่ะเนาะ
แม่น
ย่านเผื่อไปเผื่อมาก็ย่านมันค่ำเนาะคนน้องคนหน้าเนาะ
เดี๋ยวว่าเย็นค่ำมืดเนาะ
เจ้าเจ้าซั่นแล้วก็ เอาซำนี้ก่อนเนาะไว้พบกันอีกคลิปหน้าเนาะคนน้องคนหน้าเนาะ
โดย โดยโดยโดย
เจ้าสบายดี
สบายดี
สบายดี
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจ เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าการโอบลมการทักทายสบายดีกับอ้ายเป็นเทื่อที่สองถือว่าได้สิ้นสุดพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าการทำการสัมภาษณ์ทางอ้ายเพิ่นถ้าว่ามีแผน ถ้าว่าสาวพันธุ์พร้อมให้มาอีกเทื่อหน้าอ้ายเพิ่นก็มีแผนว่าสิมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็รอพังคำพร้อมทางสาวพันธุ์แต่ว่าสาวพันธุ์ก็มีแผน อยากไปเที่ยวทางบ้านอ้ายเพิ่นคือกันทางฝั่งไทยเพิ่นล่ะเนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้ร่วมกันยังบ่ทันคุยกันเพิ่นว่าแต่ว่า เป็นแผนสาวพันธุ์คิดไว้ในใจว่าสิไปอยู่เนาะก็สิประมาณนี้เนาะก็ขอขอบอกขอบใจมายัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามรับชมมาเสือตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขออวยพรใช้ให้ จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้านเบาเสิร์ชขอกล่าวคำว่าสบายดี